สวัสดีครับ วันนี้เอามีดพับสวยๆอีกหนึ่งตัวมาแนะนำกันนะครับ มารีวิวให้ชมกันนะครับ ตัวนี้ เป็นของแบรนด์ Gerber นะครับ ก็เป็นแบรนด์ดังที่หลายๆท่านรู้จักกันนะครับ ซึ่ง ของสำเนาของปลอมนี่เยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ถ้าท่านสงสัยว่า ไอ้มีดที่ท่านกำลังจะซื้อเนี่ยของปลอมหรือของจริงเนี่ย สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ก็คือราคามันถูกเกินจริงนะครับ เราลองไปดูในราคาในเว็บไซต์นอกหรือว่า อย่างร้านที่น่าเชื่อถือได้ที่มันเข้าขายของแท้ก่อนก็ได้นะครับ อย่างเช่นพวก ร้านนำเข้าพวก Thailand Outdoor พวกร้าน J.Knight พวกร้าน Oversea อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าร้าน Bangkok Tactical อะไรเงี้ยดูราคากลางเขาก่อนนะครับ ว่าราคาเท่าไหร่สมมติเล่มนี้ขายอยู่ 2,000 นะอันนี้สมมตินะ แล้วเราไปเจอมาในราคาถูกๆ อย่างเช่น 300-400 เนี่ยแล้วเป็นของมือหนึ่งด้วย อันนี้สันนิษฐานได้เลยว่าปลอมแน่นอนนะครับปลอมแน่นอน แต่ก็มีอีกเทคนิคนึงนะครับ คือ อย่างสมมติเราไปเจอมือสองมาอาจจะคลองถมตลาดนัดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย แล้วมันถูกจริงๆ แต่มันไม่มีของสำเนาก็มีนะครับ บางรุ่นถ้าเราไป search ดูแล้วมัน ไม่มีขายใน Shopee Lazada แล้วราคาถูกๆแปลกๆเนี่ย อันนั้นก็เป็นไปได้ว่าไม่มีของสำเนาก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ จังหวะแล้วแต่ดวงนะครับ แต่ก็ต้องดูงานประกอบอะไร ร่วมด้วยนะครับ ว่างานประกอบมันโอเคไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับนอกเรื่องไปเยอะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวมีดกันนะครับ ตัวนี้เป็น Gerber รุ่น Swagger Mini นะครับ ก็เป็นมีดพับ ไซส์มินิสมชื่อนะครับไซส์มินิสมชื่อ ก็สามารถพกใช้ในชีวิตประจำวัน หรือว่าพกใส่กับ กระเป๋า EDC แบบนี้ได้เลยนะครับ จะเห็นว่าไซส์มันเล็กนะครับ แล้วก็ บางๆด้วยนะครับ นี่ฮะ นี่ เห็นไหมฮะ พกได้สบายเลยนะครับ ตัวนี้ ผมได้มาเป็นมือสองนะครับ ได้มาราคาไม่แรงนะครับ ไม่แรงก็เลย เห็นว่าทรงมันสวยดีก็เลยเอามาไว้ใช้งานนะครับ ไว้ใช้งานนะครับ เดี๋ยวมาดู รายละเอียดด้านในกันนะครับ ตัวนี้ระบบล็อกจะเป็น frame lock นะครับ ก็คือฝั่งหนึ่งเป็นโลหะนะครับ ผมชอบมากเลยครับ ส่วนตัว frame lock เนื่องจาก มันดูแข็งแรงดีนะครับ แล้วมันก็ สวยดีนะครับ เป็นฝั่งหนึ่งโลหะฝั่งหนึ่งเป็นพวกด้าม G10 หรืออาจจะเป็น ด้ามไมกาต้าอย่างเงี้ยครับ สวยดีนะครับ สวยดี ระบบเปิดของเขาจะเป็น thumb stud นะครับ เปิดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานะครับคลิปเหน็บ ไม่สามารถย้ายฝั่งได้นะครับ จะเป็นคลิปเหน็บตายตัวอยู่ฝั่งเดียวเลยนะครับ มีสกรีนโลโก้ว่า Gerber นะครับ มีรูร้อยเชือกและพาราคอตด้านนี้นะครับน็อตยึดจะมีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 3 ตัวนะครับ แล้วก็มีน็อตจุดหมุนตรงนี้ 1 ตัวนะครับ ประกับด้านนี้จะเป็น G10 นะครับ G10 แท้นะครับ อย่างที่ผม ให้สังเกตในหลายๆคลิปคือ G10 แท้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมมันจะเป็นชั้นๆๆคล้ายๆกับ พวกแผงวงจรที่อยู่ในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ พวกแผงสีเขียวสีฟ้าอะไรก็แล้วแต่นะครับเห็นไหมมันจะเป็นชั้นๆชั้นๆแบบนี้นะครับ ข้อดีของ G10 เลยคือ มันจะน้ำหนัก มันก็ไม่เบาเนาะน้ำหนักมันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนิดนึงแต่ว่ามันจะ ไม่ลื่นนะครับเวลาเรา มือเปื้อนเหงื่อหรือว่า มือลื่นเปียกน้ำมันเปียกน้ำอะไรก็แล้วแต่นะครับเวลาจับใช้งานเนี่ยมันจะลื่น น้อยกว่าพวกวัสดุที่เป็นพลาสติกนะครับ FRN GFN ต่างๆนะครับแต่ก็มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ระบบเปิดเป็น thumb stud นะครับมือซ้ายมือขวาเปิดปิดได้ด้วยมือข้างเดียวนะครับ นี่เปิดปิดได้ด้วยมือข้างเดียวเห็นไหม นี่ฮะสบายๆเลยนะครับ นี่ฮะ ความยาวเดี๋ยวผมวัดความยาวให้ก่อนนะ ความยาวใบมีดอยู่ที่ประมาณ 2.6 ถึง 2.7 นิ้วนะครับถ้าเอาแต่คมก็ ประมาณ 2.6 นิ้วนะครับ ความยาวด้าม ความยาวด้ามอยู่ที่ประมาณ เกือบ3 นิ้วครึ่งนะครับความยาวโดยรวม นะครับ ยาวโดยรวมอยู่ที่ 6.2 6.3 นิ้วนะครับ 6.2 ถึง 6.3 นิ้วนะครับ ความหนาก็จะอยู่ที่ประมาณ เกือบครึ่งนิ้วนะครับเกือบครึ่งนิ้ว ประมาณนี้นะครับ ทรงใบมีดก็เป็นทรง clip point นะครับ นี่นะฮะ จะมีตัดด้านบนด้านล่างนี่ครับนี่ ใบมีดเป็นสีดำนะครับลมสีดำมาแล้วก็มีเกล็ดๆตรงนี้ด้วยนะครับเป็นคล้ายๆเกล็ดมังกรเลยนะดูเผินๆก็สวยดีนะครับ ส่วนฝั่งนี้ มียิง serial number มานะครับตรงนี้ 6580115A นะครับคมใบมีดเป็นคม เนี่ย นี่ ประมาณนี้นะครับคมเดิมจากโรงงานนะครับตัวนี้ ก็จะเห็นได้ว่ามีร่องรอยการใช้งานนิดหน่อยนะครับเนี่ยเพราะว่าเป็นมือสองนะที่ผมได้มา นี่ฮะประมาณนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยว ดูอีกทีนะครับว่าจะปล่อยขายไหมนะครับถ้าปล่อยขายก็รอจัดซื้อได้เลยใน Facebook นะครับหรือว่าจะในกลุ่มพันธมิตรคนรักอุปกรณ์ EDC นะครับเดี๋ยวผมจะไปลงขายนะครับ นี่ฮะเวลาจับถือก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ อาจจะถ้าคนมือใหญ่อาจจะล้นๆนิดนึงนะครับหมายถึงมืออาจจะล้นโดนด้ามมีดนิดนึงนะครับแต่ผมเป็นคน มือเล็กนะครับ ก็จับถือได้พอดีนะครับ นี่ ด้านบนมี ร่องนิ้วให้ด้วยนะครับร่องวางนิ้วนี่การลื่นอย่างเงี้ยเวลาใช้งานละเอียดอย่าง ปอกเหลาหรือใช้งานละเอียดในการ ทำชิ้นงานต่างๆนะครับ ตัดหั่นปาดเฉือนนั่นเองนะครับ รายละเอียดประมาณนี้นะครับประกับ G10 ของเขามีการเซาะร่องมาให้ตรงนี้นะครับเอาไว้กันลื่นนั่นเอง แล้วก็เป็น subframe lock เป็น frame lock นะครับ Frame lock สวยงามแข็งแรงปึกปักนะครับ เวลาใช้งานก็ มือเราก็จะไปบีบ frame lock ตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ทำให้โอกาสในการ มีดที่จะหลุดล็อกออกมาแล้วพับ งับนิ้วเรานี่ยากนะครับ ยากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานหนักเกินตัวนะ ตรงนี้มีโลโก้ด้วยนะครับ Gerber นะครับ ระบบหมุนของเขา จะเป็นแหวนไนลอนนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เป็นสีขาวเห็นไหม นี่นะฮะ ถามว่าเปิดลื่นไหมก็ ไม่ลื่นมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้ฝืดนะครับ เนี่ย เปิดได้โอเคสบายๆนะครับ เนี่ยเวลาเปิดก็พวกระบบ frame lock เนี่ยพยายามอย่าเอานิ้วไปดันตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เปิดยาก เปิดไม่ออก แล้วก็เปิดแข็งนะครับ พยายามวางตำแหน่งนิ้วมือดีๆนะครับ อาจจะวางประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรือจะวางเลยๆหน่อยก็ได้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางแบบนี้วางประมาณนี้นะครับ ก็ดันเปิดมันจะเปิดง่ายนะครับ เห็นไหม ถ้าเราเอานิ้วไปดันมันจะเปิดยากนะครับ นี่นะฮะ แต่ลองดีดเปิดดูแล้วเปิดไม่ได้นะครับ ตอนลองดีด นี่ ฮะ เวลาพับเก็บก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใบมีดก็เกือบๆจะ center เลยนะครับ งานถือว่าโอเคเลย นี่ฮะด้านในเป็นอย่างนี้ ไม่มี back spacer ที่เป็น G10 หรือเป็นพลาสติกซับด้านในนะครับ เป็นโล่งๆเลยนะครับ ก็ทำความสะอาดได้ง่ายดีนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ มือหนึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ พอดีว่า ยังไม่เห็น ร้านไหนเอามาขายเลยนะครับ ตัวนี้ คิดว่าเจ้าของเดิมน่าจะได้มาจากนอกนะครับ ได้มาจากนอก เว้นทรงใบมีดมันแปลกๆสวยๆดีนะครับ ก็เลย จัดมาไว้นะครับ เอามารีวิวไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองพกใช้งานดูบ้างนะครับ แต่ถ้า ไม่ได้พกใช้งานก็อาจจะปล่อยขายเลยนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ตัวนี้ นี่ด้านนี้มีการซ่อนร่องด้วยนะครับ ฝั่งนี้วัสดุคิดว่าน่าจะเป็นสแตนเลสนะ นี่ น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ รมดำมาเรียบร้อยนะครับ ยิ่งใช้งานยิ่งดูเท่นะครับ ใบมีดใบดำเนี่ย มันจะเกิดร่องรอยตามใบมีดอย่างเงี้ยครับ มันจะดูเท่นะครับ แล้วก็ ทนสนิมนะครับ พวกมีดที่มันลงรมดำมาแบบนี้ครับ มันจะทนสนิมมากกว่ามีดที่เป็นใบเงินนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนวัสดุคิดว่าน่าจะเป็น เหล็กเบอร์ ไม่ 440C ก็พวก AUS นะครับ AUS 8 ประมาณนี้นะครับ เป็นเหล็ก เริ่มต้นเหล็กทั่วๆไปนะครับ ที่ไม่ได้แข็งมากนะครับ เนี่ยแล้วก็รับใช้งานได้สบายๆครับ สังเกตจาก พวกคมมีดอย่างเงี้ยครับ ที่ มันมีรอยบิ่นนิดหน่อยเห็นไหม แล้วก็เวลาเราไปรับใช้งานหรือว่าไปตั้งคมใหม่มันจะตั้งง่ายนะครับ ก็คือมันเป็นเหล็กที่ ไม่ได้แข็งมากนะครับ ประมาณนี้นะครับกับ Gerber รุ่น Swagger Mini นะครับ เดี๋ยว มีมีดอะไรเจ๋งๆเอามาให้ชมอีกนะครับ วันนี้มีรีวิวค่อนข้างจะหลายตัวเลยนะครับ พอดีเพิ่งจะว่างทำรีวิวให้เพื่อนๆนะครับ ก็สะสมดองงานมาเยอะนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้รีวิวนะครับ ขออภัยไปด้วยนะครับ เดี๋ยว อาทิตย์ไหนว่างก็รีวิวอัดทีเดียวหลายๆคลิปแล้วก็ลงทีเดียวเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับกับ Gerber รุ่น Swagger Mini นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆเจ๋งๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม สวยงามนะครับ เปิดมือซ้ายก็ได้นะ นี่ฮะ สวยงามนะครับ ประมาณนี้